ร่วมสนับสนุนโดย ยาจุกันยุงตราห่านฟ้า ห่านดินกินหญ้า ห่านฟ้ากินยุง ลำยองหนองหินห่าวช่วงนี้งานร้องเพลงยังไม่แน่นเหมือนเดิมค่ะ เพราะพิษโควิด สิบเก้า ก็เลยพักไมค์ไปจับงานละครชั่วคราว จะเป็นละครเรื่องอะไร และจะได้รับบทเป็นแบบไหน ไปชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะลำยองหนองหินห่าวค่ะ
อุ๊ยขอโทษค่ะ
วันนี้ก็อยู่ที่กองละครนางฟ้าลำแคนนะคะ ของช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะอ่าวันนี้ก็ถ่ายละครค่ะ รับบทเป็นรำพึงค่ะ เป็นบทที่น่ารักมากค่ะ เป็นคนดีค่ะเป็นคนดีเรียบร้อยไป
ดีมากเลย ดีเหรอ <laughs> ดีเหรอ
คุณแม่ คุณแม่ได้ดูยัง
ดูแล้วสิ
ก็หนูเป็นคนดีไหมแม่ว่า
โอ้โห นะ ดีมาก ฝนน่ะเป็นคนเป็นคนร้าย
พี่ฝนนางร้ายจริงๆ
อืมนางร้ายมา
คุณแม่ต้องดูอีกตรงข้างกลางๆเรื่องนะแม่แม่จะได้รู้ว่าพี่ฝนร้ายจริง
อืม
ๆแม่
นางร้าย
จริงเหรอคะร้ายยังไง
ใช่
อืมเก็บนางเอกไปเลี้ยงอะร้ายไหม
อะคะ
ใช่ร้ายมาก
ล่ะ เอ
<laughs> เออแล้วอัน
อ
ใช่
เนี้ยไล่เราออกจากบ้านนี่ค่ะดีมากเลยค่ะ
ใช่ ใช่เป็นคนดี
ไม่บอกความจริงเก็บงำความลับไว้เนี่ยคนดีเป็นคนที่ต้องเปิดโปงทุกสิ่งทุกอย่างคือคนดี
เป็นคนดี
จ้า
พี่ฝนร้ายร้ายลึกเขาเรียก
อ๋อ
เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าลูก
<laughs> สงสัยเมื่อเช้าเมื่อเช้ากินกินยาลืมเขย่า
มา
เออนั่นน่ะสิ
ขวดนะคะ เออ
นะคะฝากติดตามด้วยนะคะละคร
ค่
ฝากติดตามด้วย
เรื่อง
ะ
นะคะสนุกมากม่วนหลายๆค่ะม่วนอีหลีค่ะ
นางฟ้าลำแคน ค่ะ ค่ะ
โอ้โห แค่เราก็สนุกขนาดนี้แล้ว แบบนี้ไม่ดูไม่ได้กับละครเรื่อง นางฟ้าลำแคน ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสบดี เวลาหนึ่งทุ่มตรงทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดนึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย